สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้มีลูกค้าส่งเครื่องมาให้เราเช็คนะ ลูกค้าจากเขาสมิงจังหวัดตราดนะไอ้ลูกค้าลูกค้าเก่าเลยล่ะ ลูกค้าสนิทสนมนะ ก็บอกว่าอาการเขาสตาร์ทไม่ติดจะติดจะติดแต่ไม่ยอมติดนะ แต่เขาก็บอกว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยเขาทำตามขั้นตอนทุกอย่างเลยนะ ก่อนเขาเลิกใช้แล้วก็นานเนี่ยเขาก็ถ่ายน้ำมันออกสตาร์ทเครื่องให้ดับไปเองทำแล้วนะ แล้วเขาก็เอามาทำหลังจากที่ทิ้งไว้นานเอามาใช้ใหม่เขาก็บอกว่าเอ่อสตาร์ทไม่ติดเนี่ยเช็คดูหมาล่าเช็คดูท่อไอเสียก็มีหมาล่าก็เอาออกแล้ว ก็ยังไม่ติดก็เลยส่งเครื่องกลับมาอ่ะมาดูเดี๋ยวให้แอดมินลองส่องไปเข้าไปในรูของท่อไอเสียสิที่เจออะไรบ้าง โอ้โหส่องเยอะๆเจ้านายมาส่องให้มันเห็นเห็นหน่อย นี่หมาล่าปิดรูหมดเลย เนี่ยปิดรูหมดเลยเนี่ย ปัญหาเล็กกลายเป็นปัญหาใหญ่เลยเนี่ย ไม่เห็นเลยอีกทีสิเนี่ยเนี่ยเออโอเคนะไม่เห็นรูเอาไปก้นรูเลยได้ไหมดูก้นรูเลยเนี่ยส่องให้เห็น อืมอ่ามานี่เห็นไหมก้นรูก็ยังมีรังหมามาล่าปิดตลอดเลย อย่างนี้ไม่ผ่านนะครับนะเพราะว่าเพราะว่าหมาล่าเขาปิดรูหมดเลยสตาร์ทไงก็ไม่ติดแน่เลยนะเอาเป็นว่าเคลียร์นี่ออกได้นะผมว่าติด โอเคนะครับ